เคยสงสัยไหมว่า พระพุทธเจ้ามีพลังวิเศษอะไรบ้าง นอกเหนือจากที่เราเคยได้ยินกัน ผมจะเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ ในอดีตกาลนานมาแล้ว พระพุทธเจ้าทรงเผชิญหน้ากับยักษ์ตนหนึ่งที่ดุร้ายมาก ยักษ์ตนนั้นมีร่างกายใหญ่โตและมีพละกำลังมหาศาล มันคำรามใส่พระพุทธเจ้าว่า เจ้ามนุษย์ตัวเล็กๆ คิดจะมาทำอะไรข้า แต่พระพุทธเจ้าเพียงแค่ทรงยกพระหัตถ์ขึ้น แล้วแสงสีทองอร่ามก็แผ่ออกมาจากพระวรกายของพระองค์ แสงนั้นไม่ได้ทำร้ายยักษ์ แต่กลับเปลี่ยนจิตใจของมันให้สงบลง ยักษ์ค่อยๆคุกเข่าลงด้วยความสำนึกผิด ท่านเป็นใครกันแน่ ยักษ์ถามด้วยเสียงสั่นเครือ พระพุทธเจ้าตรัสตอบด้วยความเมตตาว่า เราคือผู้ที่ต้องการดับทุกข์ให้แก่สรรพสัตว์ พลังวิเศษที่แท้จริงของพระพุทธเจ้าไม่ใช่การทำลายล้าง แต่การเปลี่ยนจิตใจต่างหาก นี่คือพลังแห่งเมตตาที่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใด และนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันให้ทุกคนได้รู้ครับ